สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวาเจ้าเก่านะฮะวันนี้มาอยู่ในเกม
เออเลข
GTA V Roleplay นะครับผมในเซิร์ฟเอ่อ Familia นะครับผม
กูรู้เลย แก๊งไหน
โอ้
นครบาล
เนื่องจากว่าวันนี้ฮะมีเขาเรียกว่าเทศกาลลอยกระทงนะครับผมก็เลย มาหา JJ และ PP นะ JJ PP จะพาผมไปเที่ยวงานลอยกระทงแล้วครั้งที่แล้วนี่พาไปเที่ยวงาน Halloween แล้วใช่ไหมวันนี้มีงานงานลอยกระทงโอ้มีคนใส่ผ้าบงผ้าใบอะไรกันนะโอ้โหเยอะแยะมากมายตอนนี้ผมรออยู่ฮะว่าเขาจะส่ง location รอรอ location จาก JJ นะครับผมเรามาดูกันนะว่ามีงานอะไรบ้างไปดูใน Twitter ฮะเขามีลงรูปอะไรกันเยอะแยะมากมายโอ้คนวันนี้ก็แต่งตัวแบบแหย่มยโสธรกันเยอะแยะเลยฮะแบบว่าแต่งตัวลายดอกกันนะเออไปเที่ยวโอ้โหดูฮะดูโอ้ เฟี้ยวเงาะกระเทาะหน้าแว่นมากฮะดูฮะ นี่นี่นี่อะไรเนี่ย ประกาศจากสมาคมซังโงะนะฮะ <laughs> ชุดมันเท่จังเลยว่ะเฮ้ย ชุดมันเท่จังว่ะตรงนี้มันเหมือนเขามีไฟประดับ มีไฟประดับด้วยเฮ้ยมีไฟประดับต้นไม้อะเหมือนงานวัดบ้านเราเลย ตรงนี้เหมือนจะมีต้นไม้มีศาลเจ้าด้วยนะ อะไรเนี่ย ศาลเจ้าลอยๆนะศาลลอยศาลลอยดูก็แต่งตัวนี้ก็เราจะแต่งตามเขาดีไหม เราต้องไปแต่งตัวแบบว่าเป็นเอ่อ วัยรุ่นน่ะ วัยรุ่นหลากสี โอเคถึงร้านละ อ่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อย โอเคชุดได้แล้วครับ ไป ไปกลับกาลาดเราดีกว่า เอาละครับผมหลังจากเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันนะครับว่ามีข้อความจาก JJ มาอ๋อตรงนี้ จี พี เอส อ่าได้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 เดี๋ยวเราไปกันฮะ อู้ขับมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าอู้ ผู้บ่าวไทยบาน เอ้าไปไหนกันล่ะ โทรถามเนี่ย ฮัลโหล JJ
พี่กีด
เออเดี๋ยวพี่มาส่งมาตาม จี พี เอส แล้วเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
โอ้พี่กีดจะไปเจอกลาดกลาง
เอ้าโอ้โหสาขับมาโอเคจากกลางนะกระดาษกลางนะ
กลางเลยค่ะเพราะว่าเจเจ
โอเคโอเค
ได้สมองท่อง
เอาเป็นไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งกินข้าว
เอา โอเคกลับไปกระดาษกลางครับเรามากระดาษกลางแล้ว โอ้ มีเอ้า มีผ้ามีสบายด้วยอยู่ตรงไหน ของตลาด ฮัลโหล
อ้าวดีไม่กีด
อ้าว
ของการปะเนี่ย
เอาเมื่อกี้เอ้าเมื่อกี้ PP หรือเปล่าวะเห็นเดินผ่านไปชุดเหมือนกันเลยเนี่ย
ใช่เดี๋ยวโทรหาพี่พี
เลขอะไรครับเลขอะไร
เห็นเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยหลังหลังหลังเนี่ย
เจเจเลขอะไร
สี่เก้าสองครับสี่เก้าสอง ขอบคุณค่ะพี่ลีโอ
ครับผมครับ
เป็นไรอ่ะ
เจอกันนะพี่กิตจะเดสมอลแล้วง่วงแป๊บนึง
อ่านอนนอนนอน โอ้โห PP เด้ ฮัลโหล PP อยู่ไหน
อ๋อ
PP อยู่ไหนอ่ะ
ตลาดที่อยู่ริมน้ำ
เอ้ากลาดริมน้ำคือตรงไหนอ่ะ
ตอน บาคาร่าน่ะ
อ๋อนึกว่ากาลาดกลางแล้วอีกเนี่ย
ไม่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 
โอเค
กลาง
พอดี JJ นอนอยู่กาลาดกลางเนี่ย
หรอ ไม่หรอว่าเราโทรไปไม่รับ
ใช่ใช่ หลับอยู่หลับอยู่
งั้นเอางี้นะเดี๋ยวพี่จะไปเจอกันตรงที่เก็บกระทงอ่ะ ไม่รู้เจจะเปลี่ยนชุดไหมอ่ะเปลี่ยนอีกไหมถามเจด้วยนะ
อ่าอ่า อ่าแต่พี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตรงเก็บกระทงแล้วกันนะ
โอเคโอเคโอเค
แต่มากับเจด้วยนะ
yes
เอ้ย
yeah yeah yeah
ไอ้อะ
ฮะ
ทำอะไรอะ
อ้าวซ้อมเต้นก่อนไงก่อนไปงานเทศกาลนะ เจ้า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 
นั่นอุ้ย
PP เมื่อกี้โทรหา PP แล้วอ่ะ
พี่กำลังมาค่ะฮัลโหลค่ะบอส
โย
Where are you
โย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  ดึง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 เชอะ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 
เอ่อตอนนี้เจเจอยู่ตลาดกลาง
โจโจโจ
โอ้ยไม่มีรถลงคนอื่นอยู่เนี่ยไม่มีคนอื่นมาอยู่
เจ้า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 
โอ้โหคนอื่นเขากำลังมาจากคาสิโนแล้วก็มากลาง
รูรูรูตึงตึง
มากลางมากลาง
อ้าวเมื่อกี้เห็น PP บอกว่าจะอยู่ที่ลอยกระทงไง จะมานี่แล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวให้มันนี่ก่อน
โอเค อาจ้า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 โอ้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 
อัน อันนี้คือพี่กิตแบบพร้อมแดนเลยเหรอ
อ่าอ่าซ้อมซ้อมเต้นก่อนไงถึงงานเทศกาลแล้วซ้อมโยกดูดูดูเอวดูเอวดูเอว
อ๋อ อ๋อโอ เคพี่
เผลอตกรถง่ายก็เลยแบบโอ้
พี่พี
นี่มาแล้วโอ้โห
ผู้ชายอุ้มมาส่ง
ฉันตัวเยี่ยวซาลาเบ้โกะ
เกาะหลังกันมาด้วย ใช่ครับบอกเป็นดนตรีในหัวใจ
อาจ้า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 
โอ้ตลกเลยว่ะ
เขาเรียกซ้อมซ้อมก่อนก่อนถึงงานเทศกาลจะไปแล้วเนี่ย
แบบไปถึงเนี่ยพร้อมรำวงเลยใช่ไหมครับ
บอสอยู่ไหนคะ
เออไปถึงนี่โยกเลยโยก
อ่า
เออเข้ามาเข้ามาดิรถกระบะคนยืนอยู่เต็มเลยตรงนี้
เล็กมู
อ้าว
ไหน
เอาวันเพ่นเดือนสิบสองอาจ้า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 
เป็นปู อามว่าน้องเป็นตา
คือพี่กิตดูเหมือน
นี่
ลิง
มันมากอะตอนเนี้ย
เอ้ยสุดๆอ่ะ
เราข้างลายชายยิง
วัยรุ่นวัยรุ่นรูปประคำมาแล้วเนี่ย
<laughs>
อ่ะวัยรุ่นรูปประค
<laughs>
รู้จักเดอะเทนลิงมั้ยล่ะ
วัยรุ่นลูกประคำลูกประคำจากวัดไหนคะ
ำวัยรุ่นรูปประคำมาแล้วคนนะ
เป็นลิงมันอยู่ที่แขนไง
อันนี้อันนี้อันนี้ช้างฉี่
อ๋อ
อ๋อคล้ายๆช้างฉี่อะครับเป็นญาติกันเหรอ
ญาติกันญาติกัน อันนี้
ปกป้องพี่ปก
ฮะแล้วมันหายไปไหนข้างหนึ่งเนี่ย
อ้าวมันฉี่ไปข้างหนึ่งไงลืมลืม
อ๋อ
เออทำไมบอสเปลี่ยนทรงผมมาแล้วครับ
กระเป๋าห้าหนึ่งสองครับ
เขาบังคับครับตอนช่วงเช้า
พี่กิตสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไปเบิกดู
ครับว่าไงเอ่ย พี่กิตจะมาเก็บเหรียญเก็บเหรียญนะพี่
ไปไปเก็บเหรียญเนี่ยเก็บเหรียญไปเก็บด้วย
โอเคพี่ ตังดีหาตังรายได้นี่แหละหารายได้ทางลัดอ่ะพี่
โอ้รวยเลยนะ
ใช่ใช่ได้เงินเร็วด้วย
ผมมีทางลัดเลยเนี่ยโอ้
มีมีมีเนี่ยโอ้
โอ้เนี่ยโอ้ทางลัดทางลัด
เขาอ่อนเขาอ่อนเนี่ยเขาลดความดิ เออเขาขับไม่เซียนพอ
เก็บกระทงนะมืดๆนะพอดีเลยนะ
เฮ้ยเขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเด็กแว้นเลย คันนั้นน่ะ
มีเบียดมีเบียดมีเบียดอะ
เฮ้ยเด็กแว้นจัดเลยคันนั้นน่ะ
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
คนเยอะคนเยอะมาก
คนโคตรเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่คนเยอะจริง หรือเขาเอาสักเขาเอารถสี่ร้อยโลมา
โอ้ โหนี่เขาว่ายน้ำกัน ตรงนี้ เขาจะมาว่ายน้ำเก็บกระทงกันตรงนี้ ลองไปดูดิว่าเก็บกระทงเป็นยังไงบ้าง ฮึบ ฮึบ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  วาบ ตรงนี้ตรงนี้เออเก็บเก็บอืมดำน้ำไปเก็บ ดำน้ำไปเก็บ อี เออได้เหรียญแล้วว่ะ
กี่บดีพี่พีอ่ะ
ไม่เห็น PP เลย
เอ้าฉันอยู่ทางหันหน้าเข้าหาทะเลอยู่ฝั่งขวาสุดเลย PP
อย่าไปเก็บลึกนะมันมีลงตรงริมริมทะเลก็มีนะ เฮ้ยมีคนจุดพลุข้างหลังว้าว
ว้าว
โอ้จุดพลุ
เฮ้ยสวยชะมุดเลยอึ
ว้าว
ชะมุดเลยอึ
โอ้ เอ้ยมันมันยิงแนวระนาบกันไปไป เอาอีกริมน้ำก็มีนะไม่ต้องไปลึกนะ โอ้ ดีแน่ โอ้ยิงพลุรัวๆเลยวะ สุดยอดสุดยอด JJ เขาบอกมีงานเทศกาลเริ่มตอนสี่ทุ่มห้าสิบอะ หน้าเวทีอะไรไม่รู้อะ
อุ้ย
หน้าเวทีแฟมิเลีย
นี่เป็น
ผมดิ
เจ
เออเนี่ยชุดเนี้ยเฟี้ยวอ่ะพี่เอาปะ
เจดู
แล้วแล้วแล้วไม่ขาเป็นงั้นนะ
แต่งเป็นผมดิ
ไม่ขาลายอย่างนั้นนะ
ไปแต่งไปแต่งตัวแบบผมไป อ่าเลสไปเดี๋ยวลงไปลงไปเก็บ
ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ล่างก่อนก็ได้
เอ้ยพี่ไปด้วย
เปลี่ยนชุดก่อนนะ
ได้พี่
พี่ไปเปลี่ยนเป็นชุดแบบน่ารักน่ารัก
ไป
ไปด้วยดิเรา
เออไป
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยดี
เฮ้ยขุนพัน
เฮ้ยเนี่ยขุนพันมาแล้วเนี่ยขุนพัน
ขุนแผน
ขุนแผน เออผมขุนหมื่นชื่อขุนหมื่นพี่พี่ปกป้องชื่ออะไรพี่ปกป้อง
พี่ป้องเหรอ
พี่ป้องชื่ออะไร
ขุนล้านไปแล้วกัน
ขุนเคืองขุนเคือง
พี่กิตพี่กิตชื่ออะไรอ่ะพี่กิตจะชื่ออะไร
อ๋อขุนเคืองเหรอ
อ่ะขุน
พี่กิตจะชื่ออะไร
ขุนให้อ้วน
ขุนพี่มีชื่อว่าอะไรคะ เชีย
หนูประกวดอะไรประกวด
ไงพี่ชอบ
ชอบเอ่ย
นี่คือท่ารอนะ
ดูท่าพี่ปกป้องดีเกินไปป่ะพี่ว่าตอนนี้พวกเราทุกคนพร้อมที่จะ ไปดูเขาประกวดกันละ
ปาปาปาไปดูสักแป๊บ
ไปดูสักพักเลยดีกว่า
พีพีอ่ะ
ตึงตึงตึง
ไม่รู้อ่ะ
ตึงตึงตะละลิงตึงตึง ตึงตึงตะละลิงตึงตึง ตึงตึงตะลิงตึงตึง
โอ้นี่ครับงาน
ตึงตึงตะลึงตึงตึง
โอ้โห
เฮ้ตึงตะละละตึงตึง ตึงตึงตะละตึงตึง อ้าวเดี๋ยวเจอกันต่อไปเลยครับมาแล้วโอ้ย โอ้ย อก
งามแท้งามแท้งามแท้
ส่วนส่งของเอว มากับหมายเลขห้า นางนพมาศ
โอ้สุดยอดว่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพาโบนะคะ
ครับ
จากอินเวดนะคะ
อินเวดส่งเข้าประกวดนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้จะมาแสดงความสามารถเอ่อร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงเหรอ
เดินมาตังเลยหลาน
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาข้างหน้าเลยครับอย่ามาข้างหน้าหน่อยนะ
เลขเลยฮะเลขเลขเลยฮะ
ใกล้ๆหน่อยครับ
ต้องหน้าเวทีแหละ
อะไรนะคะ
ชวนก็ต้องหน้าเวที
เดินมาด้านหน้าหน่อยครับเดินมา
ได้ค่ะ
ของดีของดี
ชัดๆหน่อยครับแม่โอ้โหขาวอยู่กับหลอดไฟซีนอนอยู่นะครับเนี่ย
สวัสดีนะคะ พาโบวิลสันนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ได้
ครับร้องเลยครับร้องเลยครับ
เชิญเลยครับจับเวลาแล้วครับจับเวลาแล้วครับ
ไปดูซิไปดูซิ
เฮ้ย
เฮ้ย มีได้กีตาร์ด้วย
เดี๋ยวติดกีตาร์ให้ครับติดกีตาร์ไว้
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความ
เอาเลยเอาเลยผ่าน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 ครับผ่านครับ
ตาคืนหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น
โอ้ผ่านเลย
ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน
พอมันเยอะเกินไปมันมองใครไม่เห็นเลยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
แล้วแล้วแล้ว PP ไปไหนอ่ะ
พี่พีไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยแบบชนจมูกเลยตะกี้
สวยไม่มากท่ายากหนูเยอะ
นมัสการครับผม